บ้านเมืองจักมั่นคงรุ่งเรืองระบือลือเรื่องได้ ก็ต้องอาศัยทั้งไพร่และเจ้า ช่วยกันเสียสละค้ำจุน แม้บางครั้งต้องเจ็บปวด บางครั้งต้องทุกข์ยากทุกข์ใจ ก็จำต้องอดทน เพื่อความสุขของไพร่ฟ้าแผ่นดิน ไหนเจ้าลองว่ามาต่อสิเจ้าน้อย
เราจึงต้องฝังความต้องการของตนไว้ เพื่อหน้าที่ เพื่อบ้านเมือง
อืมดีมากลูกพ่อ
ร้อยหทัยล้านนา
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามอยู่ท่ามกลางมรสุมแห่งการล่าอาณานิคม ซึ่งคุกคามประเทศต่างๆในซีกโลกตะวันออกอย่างหนัก ประเทศต่างๆรอบสยามล้วนตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นยวน พม่า มาลายู หรือสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังพยายามแผ่ขยายอาณาเขต เข้ามายังประเทศราชของสยาม อย่างลาวและเขมร รวมถึงอาณาจักรล้านนาอีกด้วย เนื่องจากดินแดนแถบนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้สักที่มีคุณภาพเป็นเลิศ และทรัพยากรมีค่าอื่นๆอีกมากมาย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษ ได้ส่งราชทูตเดินทางมาจากพม่าตอนใต้ เข้ามายังเมืองเชียงใหม่ เพื่อเจรจาทาบทามขอเจ้าดารารัศมี ซึ่งมีพระชันษาเพียงเก้าปี ไปเป็นราชธิดาบุญธรรม เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด มีพระธิดาซึ่งถือกำเนิดแต่แม่เจ้าเทพไกรสรสององค์ คือ เจ้านางจันทรโสภา และเจ้านางดารารัศมี ซึ่งพระราชบิดามักตรัสเรียกว่าเจ้าน้อยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรู้เท่าทันอุบายของอังกฤษ ที่หมายจะรับเจ้าดารารัศมีไว้ในอนุเคราะห์ เพื่อกระชับและสร้างสิทธิเหนือดินแดนล้านนาผ่านสายสัมพันธ์นี้ จึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นพิชิตปรีชากร ผู้ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเทียบได้กับผู้สำเร็จราชการต่างพระองค์ ให้รีบเชิญพระกุณฑลหรือตุ้มหูและพระธรรมรงค์เพชร พระราชทานเป็นของขวัญในคราวสมโภชพิธีโสกัน อันหมายถึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมั่นหมายไว้ก่อน และยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าดารารัศมีเข้าพิธีโสกันตามแบบอย่างเจ้านายในพระราชวงศ์จักรีอีกด้วย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เจ้าดารารัศมีโดยเสด็จพระบิดายังกรุงเทพ เนื่องในพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ที่ประสูติแต่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ต่อมาเจ้าดารารัศมีจึงได้เข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายใน ดังปรากฏในจดหมายเหตุความว่า
วันนี้เจ้าดารารัศมี พระธิดาเจ้านครเชียงใหม่ เข้ามาอยู่ในพระบรมมหาราชวัง พระเจ้านครเชียงใหม่ถวาย จึงโปรดให้เรือหลวงไปรับ
เมื่อครั้งที่เจ้านายฝ่ายเหนือได้ทำพิธีส่งเจ้าดารารัศมีมาเป็นบาทบริจาริกานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีผู้แทนพระองค์ไปรอรับขบวนเรือหางแมลงป่องของเจ้านายฝ่ายเหนือที่นครสวรรค์ แล้วทูลเชิญเจ้าดารารัศมีล่องเรือมาตามลำน้ำเจ้าพระยา เพื่อเข้าพิธีรับขวัญที่พระราชวังบางปะอินอย่างใหญ่โต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเสด็จประทับพักผ่อนพระอิริยาบถอยู่ณที่นั้น ได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งร้อยชั่ง และสิ่งของเครื่องใช้มากมายแก่เจ้าดารารัศมี และเมื่อเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้ว ก็ทรงจัดขบวนแห่แหนอย่างสมพระเกียรติ ทั้งยังจัดพระตำหนักให้ประทับ โดยประดับประดาอย่างสวยงามในบริเวณพระราชฐานชั้นใน แล้วมอบเจ้าดารารัศมีให้อยู่ในพระราชอุปถัมภ์ ของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พระบรมราชเทวีอีกด้วย เจ้าดารารัศมีทรงภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นล้านนายิ่งนัก ดังปรากฏหลักฐานว่า ภายในตำหนักของพระองค์ ผู้คนล้วนแต่งกายแบบชาวเหนือ คือนุ่งผ้าสิ้นสวมเสื้อแขนกระบอกห่มสบายเฉียงและไว้ผมยาวเกล้ามวย ซึ่งต่างจากการนุ่งโจงกระเบนไว้ผมสั้นทรงดอกกระทุ่มของชาววัง แม้แต่ภายในพระตำหนักยังเต็มไปด้วยบรรยากาศล้านนา โปรดให้เหล่าข้าราชบริพารของพระองค์พูดคำเมืองฝึกหัดดนตรี และการร่ายรำแบบล้านนา แม้กระทั่งการอมเมี่ยงแบบพื้นเมือง ซึ่งชาววังเมืองกรุงเห็นเป็นของแปลก จนเป็นที่เลื่องลือต่อมาว่า คนตำหนักเจ้าลาวแต่งตัวสวย หน้าตาพลิ้มเพลา พูดจาไพเราะหวานหู และร่ายรำงดงามนัก ถึงกระนั้นก็ทรงเปิดพระทัยรับวัฒนธรรมอื่นด้วย โดยโปรดให้มีการเล่นดนตรีไทยและสากล ดำริให้มีการเรียนดนตรีไทยในพระตำหนัก ทรงตั้งวงเครื่องสายประจำตำหนัก และทรงดนตรีได้หลายอย่าง ทั้งซออู้ ซอด้วง และจะเข้ แต่ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างมาก คือจะเข้ นอกจากนี้ยังสนพระทัยการถ่ายรูป ซึ่งเพิ่งเข้ามาจากต่างประเทศในรัชกาลที่ห้า ทรงสนับสนุนให้พระญาติ คือเจ้าเทพกัญญาได้เรียนรู้ และกลายเป็นช่างภาพอาชีพหญิงคนแรกของเมืองไทยไปด้วย